สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอเรือใบอีกครั้งนะครับ สวัสดีแฟนๆผู้ติดตามของผมทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายนครับ 2563 นะครับ ก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ยิ่งใหญ่ไปจากเหตุการณ์ที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าขยายสัญญากับทีมเราออกไปอีก 2 ปีแล้วครับ มันก็เป็นการที่ว่าโอ้โหสุดยอดครับแป๊บขยายสัญญาครับออกไปอีก2 ปีครับ ก็สัญญาแป๊บครับจะหมดในปี 2023 นะครับ ก็แป๊บ ก็ได้ออกมากล่าวเลยครับว่าเขานี่รู้สึกยินดีมากครับ เขาได้รับการสนับสนุนจากทีมมากครับ จากสโมสรครับ ก็เขาบอกว่าเขานี่ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆครับ ที่เกิดขึ้นกับทีมครับ เขาจะได้การสนับสนุนจากทางบอร์ดบริหารตลอดครับ ไม่ว่าเรื่องเงินทุนครับ ไม่ว่าเรื่องต่างๆครับ เรื่องอะไรก็ตามครับ เขาอยากที่จะได้ใครครับ ทางสโมสรนี่ก็ต้องจัดให้เขาครับ ทุกครั้งครับ ก็คือแป๊บนี่ดีใจมากครับ ที่ได้ขยายสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับที่แป๊บ ออกมายอมรับนะครับว่า เขาต่อสัญญาในจุดนี้ครับ ก็คือท่าน คาดูนครับ อันมูบารักครับ เป็นคนสำคัญครับที่ทำให้เขาต่อสัญญาครับ ก็คือท่านคาดูนอัมมูบารักนี่ถ้าเราจำได้ครับ ท่านคือประธานสโมสรของทางทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับ แล้วก็ท่านนี่ เราเห็นกันแล้วว่าท่านแน่แค่ไหนครับสำหรับท่านคาดูนเนี่ยครับ เพราะว่าตอนนี้เราถูกแบนครับ2 ปีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครับที่เรายื่นอุทธรณ์ไปทางศาลตุลาการโลกนะครับ ก็เป็นท่านคาดูนอาบูบารักเนี่ยครับที่ สามารถครับจ้างทนายครับ50 คนที่เก่งที่สุดในโลกครับ เพื่อมาสู้ในจุดนี้ครับ แล้วก็เราสามารถชนะทางยูฟ่าไปได้ด้วยครับ โดยเราไม่ถูกแบนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากครับ มีอิทธิพลจริงๆครับ สำหรับท่านคาดูนอัมบูบารักเนี่ยครับ ก็นี่คือจุดสำคัญครับที่แป๊บได้กล่าวไว้นะครับว่า เขาครับต่อสัญญาเพราะท่านคาดูนอัมบูบารักเนี่ยครับ ก็เขาก็บอกว่าเขานี่ได้รับการสนับสนุนจากท่าน คาดูนอัมบูบารักครับ ไม่ว่าเรื่องการเงินครับ การลงทุนต่างๆครับ โดยมีท่านชีคมันซูครับเจ้าของสโมสรครับ ให้การสนับสนุนในเรื่องเงินทุนครับ อย่างมากครับ ก็แป๊บจะไปไหนได้ครับ ถ้าพูดตามความจริงครับ ค่าเหนื่อยของแป๊บกวาร์ดิโอล่าครับ 20 ล้านปอนด์ครับ เยอะมากครับ เยอะสุดๆครับ ผมบอกได้เลยว่าเยอะมากครับ 20 ล้านปอนด์ต่อปีครับ ก็คือ แป๊บครับเขาก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขาปัดข้อเสนอของปารีสแซงต์แชร์แมงและจูเวนตุสครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับก็ เป็นทางปารีสครับกับจูเวนตุสครับที่ว่าได้ออกมาที่จะดึงเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไปเป็นกุนซือของทีมเขานะครับ แต่เป๊ปก็ได้ปัดข้อเสนอครับเพราะว่า สำคัญเลยครับสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากครับก็คือจูเวนตุสครับ ล่าสุดที่จ้างอันเดเปโลครับเข้ามาเป็นกุนซือครับโดยมีค่าเหนื่อยเพียง 1-2 ล้านปอนด์ต่อปีครับ โอ้จะมาเทียบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราได้ไงครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานี่ให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าถึง 20 ล้านปอนด์ต่อปีครับ คือว่าเยอะมากครับเป็นข้อเสนอที่โอ้โหถ้าเป็นผมนี่ผมไม่ไปครับมันห่างกันเยอะครับ โอ้แล้วก็ข่าวนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ เมื่อคืนที่ข่าวนี้ออกมาประมาณเวลา 1 ทุ่มนะครับของเวลาในประเทศเรานะครับในประเทศไทยเราเนี่ยครับ แล้วก็แป๊บก็ได้กล่าวต่อนะครับว่า เขารู้สึกยินดีครับ ยินดีมากครับรู้สึก happy ครับกับสิ่งต่างๆครับที่สโมสรให้กับเขาครับเขาจะทำให้ดีที่สุดครับ เรายังมีภารกิจครับที่เรายังทำมันไม่เสร็จครับภารกิจนั้นก็คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็คืออีกหนึ่งถ้วยเนี่ยครับที่แป๊บไม่สามารถทำได้กับทีมเราครับ ก็ถ้ารวมฤดูกาลนี้ครับ ยังมีโอกาสอีก3ปีครับที่แป๊บจะสามารถแก้ตัวได้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็คือปีนี้ครับแล้วก็ปีต่อไปแล้วก็ปีถัดไปด้วยครับจะเป็น3ปีครับ ผมคิดว่าแป๊บน่าจะทำได้ครับในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับทีมเรานะครับ ก็นี่คือสิ่งสำคัญแล้วสำหรับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับถ้าเราได้ถ้วยนี้ครับ ทีมเรานี่จะเป็นทีมระดับโลกของแท้แล้ว ปัจจุบันนี่ก็เป็นทีมระดับโลกอยู่แล้วครับ แต่จะเป็นทีมระดับโลกอีก ขึ้นครับถ้าว่าเราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ นี่คือภารกิจครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าและบอร์ดบริหารต้องการในจุดนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมคิดว่าเป๊ปน่าทำได้ครับสำหรับความคิดเห็นแฟนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับว่าเป๊ปจะทำได้หรือเปล่าครับในจุดนี้ครับ แต่ครับผมนี่ผมคิดว่าเป๊ปน่าจะทำได้ครับ เพราะว่าเขานี่มีความตั้งใจมากครับ แล้วก็มีแรงสนับสนุนจากทางบอร์ดบริหารครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับ โอ้โหคือว่าอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือแบบ เงินทุนเยอะจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับว่าท่านชิมันซูนี่สุดยอดครับต้องยอมรับนะครับสำหรับทีมเรานะครับ แล้วก็มาต่อครับแป๊บก็ได้กล่าวถึงแฟนบอลครับว่า ฉันรักแฟนบอลที่นี่มากครับ ฉันไม่อยากออกไปโดยไม่กล่าวทักทายและบอกกล่าวให้แฟนๆรู้ครับ โดยไม่ทำให้แฟนบอลรู้สึกเสียใจนะครับ ก็แป๊บแคร์ความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้มากครับเขาก็ได้บอกครับว่าแฟนๆคือสิ่งสำคัญครับ ที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอดนะครับ และเป๊ปก็ได้กล่าวต่อแล้วครับว่า เราเล่นนะครับเรารู้สึกเศร้ามากครับเล่นโดยไม่มีแฟนบอลเข้ามาดูครับ เราเล่นโดยความว่างเปล่าครับโดยไม่มีแฟนบอลครับเรารู้สึกเศร้ามากครับ แต่เร็วๆนี้ครับ เราหวังว่าแฟนบอลครับจะเข้ามาช่วยเชียร์เราได้ครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปพูดถึงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนนะครับ ก็เป็นคำพูดที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ก็เขานี่ แคร์ความรู้สึกของแฟนบอลทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอังกฤษหรือว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ของ ประเทศไทยครับหรือประเทศต่างๆทั่วโลกครับนี่คือคำพูดของเป๊ปครับ เป็นคำพูดที่ดีมากครับ เพราะว่าเป๊ปนี่โอ้โหถ้าพูดจริงๆนี่ประสบการณ์เขานี่สูงมากครับ สำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็การขยายสัญญาครั้งนี้นะครับผมคิดว่าเป๊ปไม่ยอมแพ้ทางเจนคอปครับ เพราะว่าสองคนนี้เป็นโอ้โห เป็นอะไรที่แบบสุดยอดครับที่ว่าอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกครับเป็นสีสันที่ว่าโอ้โห ต้องมีสองคนนี้จริงๆครับ ก็คือต้อง ถ้ามีเจอร์เก้นคล็อปครับต้องมีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ถ้ามีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับต้องมีเจอร์เก้นคล็อปครับ เพราะว่าสองคนนี้สู้กันมาโอ้โหอย่างเมามันมากเลย2-3ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับ90กว่าแต้มครับโอ้โหสู้กันแบบเบียดกันแบบสุดๆครับ ก็ต้องรอดูว่าฤดูกาลนี้ก็ต้องเป็น2ทีมเนี่ยครับความคิดผมครับ ว่าที่จะต้องสู้กันต่อไปครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผมนี่ยอมรับแล้วว่าเก่งทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลนี่ผมยอมรับแล้วว่าเขาเป็น กุนซือที่เก่งมากครับเช่นเดียวกุนซือของเรานี่ก็โอ้โหเก่งสุดยอดเลยครับสำหรับกุนซือของเราครับก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ยอมรับครับว่าเขาได้เจอกุนซือที่เหมาะสมที่เขาที่จะ สู้ครับก็คือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปครับในการ สู้กันระหว่างเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ก็ต้องลองดูครับว่าใครจะแน่กว่ากันครับ ยังเหลือเวลาอีก3 ปีทั้งคู่ครับ สัญญานี่จะหมดพร้อมกันนะครับพร้อมๆกันเลยครับสัญญาของทั้งสองคนครับ ก็ต้องดูว่า3ฤดูกาลเนี่ย ใครจะเข้าวินมากกว่ากันครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็ข่าวต่อมา หลังจากที่เป๊ปขยายสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ไปได้2ชั่วโมงครับ4นาทีครับก็มีข่าวออกมาเลยครับเป็นข่าวของลีโอเนลเมสซี่ครับ ก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้ครับได้เตรียมเอกสารไว้แล้วครับ ที่จะเซ็นสัญญากับลีโอเนลเมสซี่ในเดือนมกราคมนี้ครับ คือตอนนี้ครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานี่ต้องการได้ลีโอเนลเมสซี่เข้ามาโดยเร็วเลยครับ ในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับ ก็นี่คือสิ่งสำคัญเลยครับที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องการที่จะนำลีโอเนลเมสซี่เข้ามาสู่ทีมเรานะครับ ก็ โอ้ข่าวที่ออกมานี่อยู่ชัดเจนมากครับว่า มีโอกาสเป็นไปได้ถึง 80% ด้วยครับที่ลีโอเนลเมสซี่จะเข้ามาร่วมทีมเราในเดือน มกราคมนี้นะครับ ก็คือเราจะได้ทั้งแบรนด์ครับแบรนด์ของสโมสรครับเป็นแบรนด์ธุรกิจครับเราจะได้ทุกๆอย่างครับสำหรับการได้เมสซี่มาเนี่ยครับ ก็ครั้งหนึ่งครับ ในชีวิตครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มีนักเตะระดับโลกอย่างลีโอเนลเมสซี่อยู่ใน สนามอยู่ในทีมนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ได้กล่าวครับว่าเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญากับทางลีโอเนลเมสซี่เดือนมกราคมนี้ และต้องการจะเอาเมสซี่มาเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ครับ นี่คือการพูดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็ได้คุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของลีโอเนลเมสซี่แล้วครับก็คือพ่อของเขานะครับ ก็ ทาง เมสซี่นี่เขาบอกครับเขาก็ไม่ได้ปิดบังครับเขาก็ได้ยอมรับนะว่าเขาไม่มีความสุขแล้วกับสโมสรบาร์เซโลนาครับ ก็มีโอกาสถึง 80% นะครับที่ว่าทางลีโอเนลเมสซี่จะมา สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนมกราคมนี้ครับ ความคิดของผมนะและก็เป็นไปได้สูงด้วยครับเพราะว่า ลีโอเนลเมสซี่กับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่เขาได้ติดต่ออยู่ตลอดนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยครับ ก็ที่ผมได้ยินข่าวออกมานะครับก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเอกสาร 50-60 ล้านปอนด์นะครับที่จะเซ็นสัญญาทางลีโอเนลเมสซี่ในเดือนมกราคมนี้ครับ โดยบวกกับทางเอริกกาเซียไปด้วยนะครับ ก็ประเมินออกมาแล้วก็อยู่ประมาณ 80 ล้านปอนด์นะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่ครับ ก็ต้องรอดูครับในจุดนี้นะครับว่าจะได้ลีโอเนลเมสซี่มาหรือเปล่าครับแต่ผมมั่นใจว่าได้มาแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ ทางบาร์เซโลนาครับ โอ้โหเขานี่ทีมเขานี่มีปัญหาเรื่องการเงินมากครับ เขาจำเป็นครับที่ต้องปล่อยทางลีโอเนลเมสซี่ครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ปล่อยทางลีโอเนลเมสซี่นี่ทีมเขามีโอกาสที่จะพังได้ครับ นี่คือจุดสำคัญนะครับ ก็ต้องรอดูครับแต่ผมมั่นใจว่าเมสซี่มาแน่นอนครับในเดือนมกราคมนี้ครับ แล้วก็ยังเหลืออีกคนนะครับก็คือกุนอาเกโร่ครับ สำหรับกุนอาเกโร่นี่วันก่อนนี่ทางสโมสรได้พูดออกไปแล้วครับว่า จะต่อสัญญากุนอาเกโร่ครับ ผมคิดว่าตอนนี้ครับทางสโมสรก็น่าจะคุยสัญญาเบื้องต้นกับทางเซโอกุนอาเกโร่ไว้แล้วนะครับในจุดนี้ครับถ้าว่าจุดของแป๊บผ่านไปแล้วครับแป๊บนี่ขยายสัญญาไปแล้วครับต่อไปก็คือ กุนอาเกโร่และลีโอเนลเมสซี่ครับ ก็คือทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมครับ ที่จะ ปล่อยทางเซลกุนอาเกโรออกไปนะครับก็ต้องเอา3คนนี้มาอยู่ด้วยกันในรั้วของ เอ ส สเตเดียมของเราเนี่ยครับ และผมคิดว่าเป็นไปได้สูงครับ ที่3คนนี้จะอยู่ด้วยกันในฤดูกาลหน้าครับเป็นไปได้แบบโอ้โหโคตรสูงนะครับ บอกตรงๆเลยว่าสูงมากครับ แล้วก็ปีหน้านี้ทางสโมสรนี่ได้กล่าวมาแล้วครับว่า ซัมเมอร์หน้าจะเป็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรเราครับ ตั้งแต่เราเซ็นสัญญานักเตะมาทุกฤดูกาลแล้ว ซัมเมอร์ต่อไปนี่จะเป็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเลาตาโร มาร์ติเนสครับเดนิส ซากาเลียครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ หรือว่าจะเป็นโอ้โห นิโคลัสทาเกียฟิตโก้ครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับเยอะมากครับที่เราจะเซ็นสัญญาในซัมเมอร์หน้าครับ โอ้ผมบอกแล้วครับว่าซัมเมอร์หน้านี่ร้อนแรงสุดๆครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ไม่ยอมแน่ครับ ในซัมเมอร์หน้านี่มีทาง เรอัลมาดริดครับที่ตอนนี้ เขาเก็บเงินไว้ครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญานักเตะในซัมเมอร์หน้าครับ แต่ก็ต้องสู้กับทางทีมเราครับของท่านชีคมันซูครับ ก็ผม มองแล้วว่าท่านชีคไม่ยอมแน่นอนครับในจุดนี้นะครับ เพราะว่าท่านชีคมันซูนี่ถ้าเขาอยากจะได้ใครจริงๆครับ ไม่มีทางครับที่เขาจะเอามาไม่ได้ครับสำหรับท่านชีคมันซูครับ นี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรามีอยู่ในจุดนี้นะครับก็ปีหน้าครับจะเป็นซัมเมอร์ที่ร้อนแรงมากครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับ ก็ต้องมารอลุ้นนะว่าซัมเมอร์หน้านี่จะมีเข้ามาหลายคนหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าซัมเมอร์หน้านี่มีเข้ามาเยอะแน่นอนครับ สำหรับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นี่คือสิ่งสำคัญครับ โอ้โหถ้าได้เลาตาโร มาร์ติเนสมานี่ ผมบอกแล้วว่าสุดยอดครับไม่ว่าจะได้หรือจะเป็นทางเออร์ลิงฮาแลนด์ครับใครก็ได้คนใดคนหนึ่งเนี่ยครับ เควินเดอบรอยน์นี่โอ้โห จะได้แอสซิสต์นี่ผมว่าน่าจะแซงทีรี่องดีได้เลยครับในจุดนี้นะครับหลังจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับขยายสัญญาครับ นักเตะทุกคนครับหลังจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับขยายสัญญาครับโอ้นักเตะทุกคนนี่ของทีมเราครับไม่ว่าจะเป็นอามาริดลาบอสครับไม่ว่าจะเป็นทางรูเบน ดิแอสครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟอร์รันตอเรสครับไม่ว่าจะเป็นทางอินคายกุนโดกันครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นๆทุกคนในสโมสรครับ โอ้เขารู้สึก happy มากครับที่โค้ชของเขาครับคนนี้ครับอยู่กับทีมต่อไปครับเพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่เป็นโค้ชที่รักของเขาเลยนะครับ ก็คือนักเตะทุกคนนี่มีความฮึกเหิมแน่นอนครับ ในนัดที่เราจะเจอสเปอร์ในวันพรุ่งนี้ครับ นักเตะของเรานี่มีความฮึกเหิมแน่นอนครับในจุดนี้ครับ ผมคิดว่านักเตะของเราน่าจะชนะสเปอร์ได้ครับในเกมวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องรอดูครับการวัดกันระหว่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและโชเซ่ มูรินโญ่ครับ ก็พรุ่งนี้ครับเราจะออกไปเยือนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ แต่นักเตะของเรานี่ตอนนี้มีความฮึกเหิมมากครับในจุดนี้ครับ เมื่อบอสครับ บอสของทีมครับผู้จัดการของทีมครับอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับขยายสัญญาออกไปครับ นักเตะทุกคนนี่โอ้โหฮึกเหิมแน่นอนครับในจุดนี้ครับ และก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับพรุ่งนี้นี่ผมคิดว่านักเตะของเรานี่เล่นแบบถวายชีวิตแน่นอนครับ ก็ต้องรอดูครับในเกมวันพรุ่งนี้ครับ ผมคิดว่าทีมเราเอาชนะได้ครับในวันพรุ่งนี้นะครับและก็มาข่าวต่อมาครับ ก็เป็นข่าวของนักเตะของเราครับ หลังจากจบไปแล้วสำหรับเกมพักเบรกทีมชาติครับนักเตะของเรานี่โอ้โหทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทุกคนแล้ว มาเริ่มต้นกันเลยครับเฟอร์รันตอเรสครับ ทำแฮตทริกได้ครับ3ประตูครับ คนที่2นี่ฟิลโฟเดนครับ2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ครับในนามทีมชาติครับ แล้วก็คนที่3ครับโรดลี่ครับ1ประตูครับคนที่4ครับเควินเดอบรอยน์ครับ1ประตูกับ1แอสซิสต์ครับ คนที่5ครับลูเบนดีแอสครับ2ประตูครับ คนที่6ครับ กาเบรียลเซซุสพระเยซูครับ1แอสซิสต์ครับโอ้คือแบบนักเตะของเรานี่ที่ไปรับใช้ทีมชาตินี่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทุกคนเลยครับ บอกเลยครับว่ายอดเยี่ยมมากครับและก็ทั้งหมดครับไม่มีใครครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับก็เป็นข่าวดีของทีมเราครับ ก็มีทาง นาธานาเก้ครับกับทางไลมสเตอร์ลิงครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้มาครับ ก็ได้รับอาการบาดเจ็บไม่มากครับสำหรับ2คนนี้ครับ สำหรับนาธานาเก้และไลมสเตอร์ลิงนะครับ ก็ หวังว่าจะกลับมาเร็วๆนะครับสำหรับ2คนนี้ครับ และก็ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ ได้4ทีมสุดท้ายไปแล้วครับที่จะเข้าไปเตะในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับก็จะมีทางทีมชาติอิตาลีครับ ทีมชาติฝรั่งเศสครับทีมชาติเบลเยียมครับและก็ทีมชาติสเปนครับ โดยจะมีนักเตะของเรา4คนครับที่จะทำการแข่งขันครับก็เบลเยียมนี่จะมีทาง KDB ครับ เควินเดอบรอยน์ครับแล้วก็ทีมชาติสเปนนี่ก็จะมีทางเฟอร์รันตอเรสครับแล้วก็โรดลี่เฮอร์นันเดสครับและก็เอริกกาเซียครับ แต่ เอริกกาเซียนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นักเตะของเราแล้วนะครับ ในวันที่จะแข่งในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับเพราะอีกนานแล้ว ที่จะแข่งเกมยูฟ่าเนชั่นลีกในรอบรองชนะเลิศครับ เพราะว่าน่าจะนู่นครับเดือนมีนาคมเมษายนปีหน้านู่นครับ ก็เดือนมกราคมนี้เอริกาเซียก็น่าจะไปแล้ว ความคิดผมนะก็น่าจะเป็นนักเตะสเปนของเรานี่น่าจะเป็นเฟอร์รานตอเรสกับโรดรี้เฮอร์นันเดสครับ ที่น่าจะเป็นนักเตะสเปนของเราครับที่ได้เล่นในเกมนี้นะครับ ในเกมรอบรองชนะเลิศของเกมยูฟ่าเนชั่นลีกครับ วันนี้ผมก็ขอโทษด้วยครับในการพูดครับเพราะว่า ผมเป็นหวัดครับเมื่อวานนี้เป็นไข้มากครับก็เป็นหวัดครับทำให้เสียงนี่แบบโอ้อาจจะไม่ประทับใจแฟนๆบอลเรือใบทุกคนนะครับ ก็เสียงนี่แบบโอ้โหมัน เมื่อวานนี่ไม่มีเสียงครับผมจะไลฟ์นี่แบบไลฟ์ยากมากครับไม่มีเสียงครับวันนี้เริ่มมีเสียงผมก็ไลฟ์มาครับไลฟ์ให้แฟนๆฟังครับว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ แล้วก็ข่าวต่อมาเป็นข่าวของแจ็คกรีลิชครับ ก็คือนักเตะคนนี้ครับชัดเจนแล้วว่าแจ็คกรีลิชครับเขานี่อยากที่จะมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราแน่นอนครับ ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยอมรับนะว่าตอนนี้ให้ความสนใจทางแจ็คกรีลิชครับและก็นักเตะครับก็ได้ยอมรับว่าเขาอยากมาร่วมเล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ของเราครับมากกว่าที่จะไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่คือคำกล่าวของแจ็คกรีลิชครับก็เมื่อคืนนี้ครับแจ็คกรีลิชนี่เขาได้กล่าวชื่นชมทางฟิลโฟเดนครับในทวิตส่วนตัวของเขาครับใน IG ส่วนตัวของเขานะครับ ก็คือเขาได้กล่าวชื่นชมว่า เขาคิดว่าทางฟิลโฟเดนน่าจะได้ Man of the Match มากกว่าเขาครับเพราะในเกมที่ทีมชาติอังกฤษนี่ถล่มทางทีมชาติไอร์แลนด์ไปครับ ก็เป็นทาง แจ็คกรีลิชครับได้ Man of the Match ไปครับแต่เขาออกมากล่าวว่าเขาคิดว่าฟิลโฟเดนน่าจะได้ Man of the Match มากกว่าเขาครับแล้วก็เขายก Man of the Match ให้กับทางฟิลโฟเดนครับเพราะฟิลโฟเดนโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าเขาครับในเกมนั้นนะครับ ก็ หลังจากแจ็คกรีลิชนี่ได้โพสต์ออกมาใน IG ของเขาในข้อนี้ครับทางแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนครับเข้าไปโพสต์เลยครับแล้วก็แนะนำให้แจ็คกรีลิชเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราในซัมเมอร์หน้าครับในซัมเมอร์ต่อไปครับ และก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยครับเพราะว่าแจ็คกรีลิชนี่เขานี่ต้องการที่จะมาร่วมเล่นคู่กับเควินเดอะบอยครับไอดอลของเขาครับแล้วก็เขานี่ได้ถูกใจทางฟิลโฟเดนด้วยครับว่าฟิลโฟเดนนี่ประสานงานกับเขาได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ คือแจ็คกรีลิชนี่ใจเขานี่มากับทีมเรามากแล้วในตอนนี้ครับ ก็คือรอให้เราไปสู่ขอเขาครับ ก็คือถ้าฤดูกาลหน้าเราสู่ขอทางแจ็คกรีลิชนี่ผมคิดว่า ไม่น่าจะพลาดครับในดีลนี้นะครับ ก็ฤดูกาลหน้านี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทาง แจ็คกรีลิชครับที่เข้ามาร่วมทีมเราแน่นอนครับแล้วก็อีกคนนึงก็เดนิสซากาเลียครับ และก็กองหลังนี่ต้องมีเข้ามาอีกคนแน่นอนครับในตำแหน่งกองหลังนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายครับหนึ่งคนแน่นอนครับก็คือนิโคลัสทาเกียฟิโก้ครับ แล้วก็กองหน้านี่ก็ต้องลุ้นครับระหว่างเออร์ลิงฮาแลนด์และทาง เลาตาโรมาร์ติเนสครับ แล้วข่าวต่อมาครับเป็นข่าวนี้นี่โอ้โหเป็นข่าวที่ว่าน่าประทับใจครับ เฟอร์รานตอเรสครับเป็นนักเตะคนแรกครับของทีมชาติสเปนครับ เป็นนักเตะในประวัติศาสตร์แล้วครับที่สามารถทำแฮตทริกใส่ทีมชาติเยอรมันได้ครับเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ ของทีมชาติสเปนครับโอ้เฟอร์รานตอเรสครับสุดยอดจริงๆครับนักเตะคนนี้ครับ เขานี่ก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเขายอมรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับที่ทำให้เขามีวันนี้ครับ ทำให้เขามีฝีเท้าที่เก่งขึ้นครับ นี่คำพูดของเฟอร์รานตอเรสครับ เขายอมรับกุนซือของเขาคนนี้ครับว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่ได้สอนเขาอะไรหลายๆอย่างครับให้เขามีวันนี้ครับให้เขามีฝีเท้าที่เก่งขึ้นครับ และผมมองว่านักเตะคนนี้ครับจะยิ่งใหญ่มากครับในอนาคตครับ แล้วก็สื่อทั่วโลกครับได้เอาไปเปรียบเทียบกันระหว่างเลรอยซาเน่ครับกับทางเฟอร์รานตอเรสในเกมนั้นครับ ว่าใครดีกว่าก็เป็นทางเฟอร์รานตอเรสครับ ที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นกว่าทาง เลรอยซาเน่ครับก็คือเราเสียเลรอยซาเน่ไปเราไม่ต้องเสียดายครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาทดแทนเขาคือเฟอร์รานตอเรสครับและก็เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่าเขาเป็นนักเตะที่ ระดับโลกจริงๆครับสำหรับเฟอร์รานตอเรสครับ และก็อีกคนหนึ่งก็คือฟินโฟเดนครับ ฟินโฟเดนก็สร้างประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ ก็เขาเป็นนักเตะคนแรกของทีมชาติอังกฤษครับเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดครับที่สามารถยิงมากกว่า1ประตูครับในสนามเวมบลีย์ครับก็เป็นนักเตะประวัติศาสตร์อีกหนึ่งคนครับ ก็คือโอ้โหทั้งเฟอร์รานตอเรสและทางฟินโฟเดนนี่ โชว์ผลงานนี่เป็นระดับประวัติศาสตร์ทั้งคู่ครับ ผมยอมรับว่าวันเสาร์นี้ครับ ผมย้ายสองคนนี้ครับยืนคู่ครับใน ด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายนี่เป็นทางฟินโฟเดนครับด้านขวานี่เป็นเฟอร์รานตอเรสครับผมจะโอ้ยอมรับเลยว่ามันจะเป็นคู่ที่แบบประสานงานกันได้ยอดเยี่ยมมากครับถ้าได้สองคนนี้มายืนคู่ครับเพราะว่านักเตะทั้งสองคนในตอนนี้ครับอยู่ในช่วงความมั่นใจสูงครับในจุดนี้นะครับ ผม รอเกมพรุ่งนี้ไม่ทันแล้วครับอยากดูมากแล้วครับพรุ่งนี้ผมจะมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มให้ครับในจุดนี้ครับ ว่าทีมเราหรือทีมเขาครับมีความพร้อมเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วครับวันนี้ผมมาอัปเดตให้แฟนๆฟังนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับ สุดท้ายผมก็ขอฝากแฟนๆกดติดตามกดไลค์ครับกดคอมเมนต์เข้าคุยกับผมได้ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมโอเรือใบครับผมรักสโมสรแห่งนี้ครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสุดท้ายผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับแฟนๆเรือใบที่รักทุกคนครับสวัสดีครับ